I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สุดช็อกแฟนบอลเอเวอร์ตันนะครับอยากเห็นทีมตัวเองพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อหยุดยั้งไม่ให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีก และจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผ่านพ้นไปก็มีเรื่องให้ต้องพูดถึงกันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องของลิเวอร์พูลและการพ่ายแพ้พลิกล็อกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังส่งผลให้หลายฝ่ายมองว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะเป๋ยาว จนพลาดโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับณตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลก็มีแต้มไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้น และลิเวอร์พูลยังมีเกมตกค้างอยู่ในมืออีกหนึ่งนัด โดยเกมนัดตกค้างกับลีดยูไนเต็ดจะมีการแข่งขันกันในวันพุธนี้นะครับ และถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้ในเกมนัดนี้แล้วก็ พวกเขาทีมหงส์แดงก็จะมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าเกมที่ทั้งสองทีมจะพบกันเองในช่วงเดือนเมษายนนั้น อาจจะเป็นเกมตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยล่าสุดนะครับแฟนบอลเอเวอร์ตันบางรายถึงกับอดทนรอไม่ไหว และไม่อยากเห็นทีมคู่แข่งร่วมเมืองอย่างลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ถึงขนาดที่ว่าเขาเต็มใจที่จะให้ทีมเอเวอร์ตันของเขาพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้ เพื่อที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำแต้มหนีลิเวอร์พูลเพราะไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยแฟนบอลพันธุ์แท้เอเวอร์ตันรายนี้ได้โพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา และมีคนเข้าไปรีทวิตอย่างมากมาย จนขึ้นเทรนด์ของทวิตเตอร์ โดยเขาโพสต์ระบุไว้ว่า ตัวของเขาและเพื่อนๆอีกหลายคนไม่อายที่จะพูดว่าการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ในค่ำคืนวันเสาร์แล้วไอ้เวรนั่นหมายถึงสโมสรลิเวอร์พูลจะชนะเกมในวันพุธแน่นอนว่าพวกเขาจะชนะ ดังนั้นผมอยากจะเห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะพวกเราให้ได้ในเกมวันเสาร์ผมอยากเห็นทีมของเราพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมจะดีใจมากกว่าที่จะเห็นทีมนั้นมันคว้าแชมป์ไปได้อีกครั้ง หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีแฟนบอลทั้งของลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางก็บอกว่ามันไม่มีศักดิ์ศรีและสปิริตของแฟนบอลเลย หรือบางคนก็บอกว่ายังไงเอเวอร์ตันก็ต้องพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้ว ต่อให้คุณจะอยากหรือไม่ก็ตามทีโดยทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่าแฟนบอลเอเวอร์ตันที่ประเทศอังกฤษนั้นเกลียดสโมสรลิเวอร์พูลแบบเข้าไส้จริงๆนะครับ โทมัส ทูเคิลเล่นสงครามจิตวิทยาพร้อมสู่ฮกลิเวอร์พูลเสริมทัพได้น่ากลัวจนทิ้งห่างทีมของเขาไปแล้วอีก 9-1 โทมัส ทูเคิลนะครับผู้จัดการทีมเชลซีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดในเชิงจิตวิทยาด้วยการออกมาพูดว่าทีมของเขานั้นยังห่างชั้นกับลิเวอร์พูลและไม่ใช่คู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้พร้อมชี้ว่าการที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนั้นมันยิ่งทำให้ช่องว่างความห่างชั้นระหว่างทีมเชลซีของเขากับลิเวอร์พูลนั้นยิ่งห่างชั้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมาว่าเขาอาจจะต้องคิดเรื่องการเสริมทัพครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยทางโทมัส ทูเคิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sport หลังจบเกมที่เชลซีบุกเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้1-0ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าก่อนอื่นเลยผมต้องขอพูดถึงผลการแข่งขันของเชลซีในเกมนี้ว่ามันทำให้ผมมีความสุขและเชลซีก็ยังคงยึดตำแหน่งทีมอันดับที่3ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกได้อย่างเหนียวแน่นแต่มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจได้มากที่เราจะทำแต้มแซงหน้าลิเวอร์พูลเพื่อขึ้นไปอยู่อันดับที่2ของลีก ต้องยอมรับว่าในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากกว่าเดิมไปอีกขั้นหลังจากคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่ตอนนี้พวกเขาก็ได้กลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบและเจอร์เก้นคล็อปสามารถพึ่งเกมรุกได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นและเมื่อดิอาซอยู่ภายในทีมและที่สำคัญที่สุดมันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะกองหน้ารายนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรเลยกับต้นสังกัดใหม่และสามารถโชว์ฟอร์มเก่งและการเล่นที่ดีออกมาได้ในทันทีส่วนกุญแจสำคัญของความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็คือการเซ็นสัญญานักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเข้ามาเสริมทัพเมื่อช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ยกระดับความแข็งแกร่งขึ้นไปแบบทันตาเห็นแน่นอนว่าทีมเชลซีจะต้องพบกับความยากลำบากอีกครั้งในการพบกับพวกเขาในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันอาทิตย์นี้แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับเชลซีของผมจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคว้าแชมป์รายการนี้เข้าสู่สโมสรให้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ยอมรับว่าเชลซียังคงเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่มากแต่ทีมของผมก็มีโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับ เป๊ปลั่นไม่เคยบอกการลุ้นแชมป์มันจบลงแล้ว ลุ้นแชมป์ยังไม่จบโจเซฟ เป๊ป กูดิล่านะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตนก็บอกอยู่แล้วว่าการลุ้นแชมป์ลีกยังไม่จบโดยยกตัวอย่างว่าในโปรแกรมช่วงนี้เหล่าทีมในกลุ่มท้ายตารางคะแนนก็จะโชว์ลูกฮึดขึ้นมาจนทำให้เกิดผลการแข่งขันที่คาดไม่ถึงได้เหมือนกันนะครับ โจเซฟ เป๊ป กูดิล่านะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าตนไม่เคยพูดเลยว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมันจบลงไปเป็นที่รู้แล้วหลังจากที่ตอนนี้ทีมของเขาโดนลิเวอร์พูลไล่จี้เหลือเป็นแค่6คะแนนเท่านั้นในโปรแกรมลีกนัดล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้กับท็อตแนมสเปอร์ 2-3 คารังเอติฮัดสเตเดียมของตัวเองแต่ในทางกลับกันลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้3-1โดยที่ณตอนนี้หงส์แดงลงเล่นน้อยกว่าอยู่1เกมทำให้หลายคนมองว่าตอนนี้การลุ้นแชมป์ระหว่าง2ทีมนั้นเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น กัวเดียล่านะครับเปิดเผยว่าเราต้องสู้เพื่อที่จะชนะในทุกเกมและในแต่ละเกมที่เราเก็บชัยชนะได้มันก็จะทำให้เราเข้าใกล้แชมป์ได้มากขึ้นผมพูดตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนแล้วหน้านี้ว่าเราจะต้องเก็บแต้มให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะเป็นแชมป์นั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามทำให้ได้ที่จริงผมคิดว่าเราเล่นได้ดีนะผมไม่เคยบอกด้วยนะครับว่าการลุ้นแชมป์ลีกมันจบลงไปแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเป็นอย่างนั้นในเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์นะทีมในกลุ่มโซนท้ายตารางคะแนนจะเก็บชัยชนะได้เพราะทุกคนต้องสู้เพื่อทุกอย่างมันจะเป็นงานยากเรารู้ถึงเรื่องนั้นดีและในนัดล่าสุดมันก็เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นไปแล้วเราเจอกับความพ่ายแพ้แต่เราจะต้องฟื้นตัวจากเรื่องนั้นในการซ้อมและเตรียมความพร้อมสำหรับนัดต่อไป บอลผู้ดีออกราคาซาลาห์ยิง 250 ลูกให้กับลิเวอร์พูล วิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษออกราคาต่อรองโมเมดซาลาห์ยิงครบ 250 ประตูให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งทำไป 150 ประตูได้สำเร็จในเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ดาวยิงทีมชาติอียิปต์นะครับทำประตูที่ 2 ให้กับทีมหงส์แดงขึ้นนำนอริชที่ 2-1 ก่อนที่พวกเขาจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ในเกมล่าสุด โดยถือเป็นประตูที่ 17 ลูกแล้วนะครับในซีซั่นนี้ของซาลาห์และเป็นการยิงครบ 150 ประตูให้กับทีมหลังจากลงเล่นไป 233 เกม วิลเลียมฮิลนะครับเชื่อว่าซาลาห์ยังคงสามารถทำประตูในซีซั่นของลิเวอร์พูลได้มากกว่านี้โดยพวกเขาออกอัตราต่อรองที่สตาร์ในวัย 29 ปีจะยิงได้ถึง 250 ประตูที่ 5-6 หรือแทง 6 จ่าย 5 ไม่รวมทุนนะครับโดยโฆษกของพวกเขาได้กล่าวว่า โมซาลาห์ยังคงพิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกจากการทำได้ถึง 150 ประตูให้กับลิเวอร์พูลซึ่งมีเพียงผู้เล่นแค่ 10 คนเท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ทำได้และเราก็หวังว่ากองหน้าชาวอียิปต์จะสามารถยิงประตูได้ต่อไปในเครื่องแบบสีแดงนี้ เราออกอัตราต่อรองล่วงหน้าเอาไว้ที่ 5-6 หากว่าเขาทำได้ 250 ประตูหรือมากกว่านั้นในระหว่างที่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์และถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลทันทีโดยสำหรับ 2 นักเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลที่สามารถยิงได้มากกว่า 250 ประตูนั้นก็คือเอียนรัตซึ่งยิงไปทั้งหมด 346 ประตูจากการลงเล่น 660 นัดขณะที่โรเจอร์ฮันต์ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ทำได้ถึง 285 ประตูจากทั้งหมด 492 นัดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ